อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอความสันติความเอ็นดูเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบกับพี่น้องทุกท่านนะครับพี่น้องครับ25นะศีฮะฮ์แด่นักศึกษานะครับวันนี้ตอนที่1นะศีฮะฮ์ที่1นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการอิคลาสุนนียะห์คือการทำให้เนียดของเรานั้นเนี่ยมันมีความบริสุทธิ์ซึ่งใน EP นี้เนี่ยนะครับอยากจะนำเรียนกับพี่น้องถึงความหมายของหะดีษที่เราได้ยินกันอยู่ตลอดก็คือหะดีษที่ท่านอุมัรได้กล่าวว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอินนามัลอามาลุบินนิยาตก็คือแท้จริงแล้วเนี่ยนะครับการงานต่างๆนั้นมันขึ้นอยู่กับเจตนาขึ้นอยู่กับเนียดหะดีษนี้เนี่ยนะครับมันมีความสำคัญมากๆชาวซะลัฟบางในกลุ่มหนึ่งของชาวซะลัฟเนี่ยแล้วก็นักวิชาการทั่วไปเนี่ยมองว่าสมควรอย่างยิ่งที่จะเอาหะดีษนี้เนี่ยเอาไว้ตอนต้นของหนังสือตำราวิชาการหรือถ้าเป็นหนังสือเกี่ยวกับหะดีษก็เอาหะดีษนี้ยกเป็นหะดีษบทที่1ของเล่มเลยอิหม่ามบุคอรีแล้วก็อีกหลายๆท่านก็ปฏิบัติแบบนี้นะครับเป็นหะดีษที่มีความสำคัญเป็น1ใน3หะดีษที่ท่านอิหม่ามอามัดบอกว่ามันเป็นเหมือนกับ อิสลามเนี่ยมันจะมีความหมายที่หรือว่าความรู้ความหมายอิสลามเนี่ยมันจะวนอยู่ที่3หะดีษต้นนี้นี่คือหนึ่งในนั้นนะครับและเป็นหะดีษที่ยังจำแนก อิบาดะห์ออกจากอาดะห์ก็คือจำแนกอะไรครับจำแนกการที่เรานั้นเนี่ยตั้งเจตนาในสิ่งที่มันเป็นอาดะห์ที่เราปฏิบัติอยู่ทุกวันเนี่ยให้กลายเป็นอิบาดะห์ได้หรือแม้กระทั่งอิบาดะห์ที่มันดูเหมือนกันแต่พอเวลามีเนียดไม่เหมือนกันมันก็จะแตกต่างกันนะครับอันเนี้ยก็คือความสำคัญของการเนียดความสำคัญของการเนียดแล้วก็อิหม่ามบุคอรีกับอิหม่ามอะห์มัดเองก็ยังเคยบอกว่าหะดีษนี้เป็นเหมือนกับซุลุซุลอิลม์วะซุลุซุลอิสลามก็คือเป็นเหมือนกับ1ใน3ของอิสลาม1ใน3ของความรู้นะครับหรือแม้กระทั่งอิหม่ามชาฟีเองบอกว่าหะดีษนี้อยู่ในทุกๆบทของในเรื่องของตำรับตำราของฟิกนั่นเองฉะนั้นแล้วเนี่ยหะดีษนี้จึงมีความสำคัญมากๆและมันปรับใช้เกี่ยวกับการมีมารยาทในการหาความรู้ก็คือเราต้องเริ่มต้นจากการมีเนียดที่ดีเลยเริ่มต้นจากการมีเนียดที่ดีเริ่มต้นจากหัวใจที่ใสสะอาดในการศึกษาความรู้เปลี่ยนแปลงตัวเองปฏิบัตินำไปบอกกล่าวคนอื่นนะครับเพื่อที่จะได้ให้เกิดความรู้ที่ดีงามมีความบารอกัตมีความจำเริญซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังและเนียดเองเนี่ยนะครับยัง สามารถที่จะ พลิกซ่อนแล้วก็ทำให้เจตนาเราไม่บริสุทธิ์ได้นะครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ชาวสลัฟระวังอย่างมากท่านอิหม่ามซุฟยานอัสซารีเนี่ยนะครับเคยบอกว่าสิ่งที่มันยากที่สุดในการรักษาในตัวของฉันก็คือเรื่องของเนียดเพราะมันจะเปลี่ยนแปลงไปมาอยู่ตลอดฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ มารยาทของนักศึกษาข้อนี้อยากจะนะซีฮะห์ว่าให้เรามีเนียดที่ดีในการหาความรู้ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็แล้วแต่เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับอัสสลามุอะลัยกุม